เปียโนไม่ได้พูด ไม่ได้พูด ไม่เรา เอาไม่เป็นไร พี่ลงไม่น้อยหรอก ไม่แน่
อ้าว
คือคอร์สที่เรียนด้วยกันค่ะ
ได้ <laughs> กำลังจะบอกพี่พิมพ์อยู่ในไลฟ์ด้วยนะทุกคนไอ้ก็แฟนแบบว่าทุกคนทักทายพี่พิมพ์ได้เลยนะครับ
FC number one นะ
ทักทายต้าได้เลยนะ
ก็มาจากชื่อ IG เปียโนคือ pt_b อย่า
อ่ะกูดบอย น้องดื่มไว้ด้วยเป็นหนุ่มแล้วอ่ะนัดดื่มเพราะว่าเขาแบบว่าเหมือนพี่ๆเขามีให้ชิมอะไรอย่างเงี้ย
หยุด forever ไม่
แล้วก็นายก็เลย เหมือนแบบว่ากลัวจะเสียมารยาททุกคน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โห
เป็นแบบ
อีกลำดับ
จิบๆนะครับ จิบ
คุยคนเดียว
ๆ
แข่งจะแข่งละ
ไม่ใช่ครับ <laughs> เฮ้ยคุณ
โอ้ยทำไมเป็นเวอร์ชันนี้วะ
เราพันธมิตรกันนะครับคุณ เฮ้ย เดี๋ยวผมติดตามคุณไปก่อน
คนละแบบ
วันนี้ได้เห็นหน้าแล้วใช่ครับ
แอดมินห้องที่อยู่ค่ะ
ก็หม่ำๆกันนะฮะ
อยู่แบบโคตร
อันนี้ก็ด้วย
ถ้าเราจะมาแข่งกันนะคะ
โอ้โห
แต่ว่ายอมแพ้เพราะว่าพี่ๆห่วง
ไม่กล้าสู้หรอก
ของเปียโนอยู่แล้ว ไม่เลยไอ้ว่าอาจจะแบบ ใช้สองเครื่อง แฟนคลับเศร้า พูดไงว่าโสด อ๋อหนูพูด โสดโสด หัวโสดไม่โสดล้อเล่น
โอ้เขา ขอบคุณครับ
ล้อเล่นค่ะทุกคนล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะคะล้อเล่นนะคะ
นะก็วันนี้ก็พาทุกคนมาหม่ำๆด้วยกันนะครับผมก็ แบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับปกติจะแบบร้องเพลงให้ทุกคนฟัง
ได้ยินเขาพูดอะไรนะไม่ได้ดูน้องแต่ดูนิกกี้อยู่ ใครพูดอ่ะ
เสร็จแล้วตบเลย 3
ผู้ชายคนนั้นบอกว่าไม่ได้ดูน้องแต่ดูนิกกี้อยู่แสดงว่าเขารู้ว่าคุณแผลว่าไม่ใช่คนที่ใส่สูทสีฟ้า แล้วเขาพูดอ่ะ
เที่ยว
เออนั่น
แถม
บอยมัม
พี่พิมพ์น่าจะบอก
180นะยาวเกินนะ
เฮ้ยสาระนะ
เดี๋ยว ตรงนี้เวลาเราอุ่น
แป๊บเดียว
ทุกคนย้ายไปดูช่องหนูได้นะคะ
เราก็จะใส่เนย
โอ้ นะครับก็
เราจะเอาเนยตัวเมื่อกี้แผ่นใหญ่
เอ้ยอันนี้ย้ายมาดูช่องผมได้เหมือนกันนะครับ
อ๋ออันนี้เพื่อนค่ะชื่อณัฐสิทธิ์
ใช่สวัสดีครับ
อยู่กับสาลีด้วยค่ะ
อันนี้ใส่ไปแล้วฮะแต่ว่าเราจะเหลือไว้เราจะไม่
อ่า
พี่ตายอยากมาเสียหายไหม
เติม มันจะใช้ทั้งหมดมัน1 กิโลต่อเนย 450
อันนี้อยู่กับสาลีด้วย อันนี้ณัฐสิทธิ์เป็นดาราซีรี
ผมเป็น
450 กรัม
ส์วาย
ใช่แล้วก็เป็น FC พี่นิกกี้เหมือนกันครับ
เราใช้เนยไปแล้วตอนนี้250 จะเหลือ
นะครับ
อันนี้สาลี
ประมาณสัก 200 ที่เราจะเติมไปตอน
พูด
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะต้องไม่มีเหลือเลยให้ reheat
เฮ้ยเสื้อน่ารักขอบคุณคร
ถ้า reheat อีกัโอ้โหอันนั้น450ใส่อัดเข้าไปอีกก็ตายแล้ว
บ
อย่าลืมพี่เขาก็ไลฟ์เลยอ่ะ
น้องกินกี่เมนูแล้วอันนี้เป็นเมนูที่ 3
ให้ทุกคนไปดูช่องเพื่อนด้วยอ่ะ
เมนูแรกก็เป็นแบบเป็นแซลมอนแล้วก็เมนูที่2เป็นแบบ thank you หม่ามีเป็น เมนูที่2เป็นปลาหมึกอร่อยมากเดี๋ยวแบบเดี๋ยว แบบว่าลงรูปให้ทุกคนดู น้องนัทแต่งหน้าเองเหรอใช่ครับวันนี้แบบว่านัดลองแบบว่าแต่ง
แข่งกันไลฟ์เลยอ่ะ
ดูแล้วก็แบบวันนี้ลองแบบแกล้งๆจับผมเล่นๆด้วยครับ
มันแข่งกันไลฟ์เลยอ่ะ นายพันกี่คน
อืม
400นั่นแพ้นะ นั่นแพ้นะ
ผมไม่สู้อยู่แล้ว
เปียโนชนะเปียโนชนะ1,300 1,300
ตัดนี้ตัดนี้
แข่ง ให้ส่งปาวาน
อืม
พี่ต้ามาสิ มีดาราอีกคนหนึ่งมานะคะ
นี่
เรียบร้อยมาก
อืม
หน้าเด็กกว่าเดิมอีกอะหน้าเด็กกว่าอันนี้โตสุดตัวหน้าเด็กสุด
ใช่หน้าเด็กมากครับ
24
24เนี่ยผมขอทักทายหน่อยครับมีแต่คนตามหาคุณต้า
เรียกยอดเรียกยอด
นี่โอ้โห เอ้ย ไหนดูซิทำอะไรอยู่
เรียกยอด
ได้ หายพี่ต้า มานะครับแบบว่า FC พี่ต้าแบบเยอะมากเพราะว่าตั้งแต่ตอนนั้นที่แบบที่เราเคยถ่าย story ด้วยกันก็แบบมีแฟนๆแบบถามหาพี่ต้าเยอะเลยใช่ใช่
ตกอยู่จากได้ไง
ใช่แล้วแบบโอ้พี่ต้าพี่ต้าหล่อมากเลย
เล่นซีรีส์วายหมดเลย อันนี้เล่นพอชอันนี้คิวตี้พาย
แบบ ผมหมอคิวที่พายนอตตี้เบฟทูเวิลด์ฝากด้วยครับคิมฮอส
อันนี้คิมพอช คิมพอช เออคิมพอช
คิมฮอส the series โอเคเดี๋ยวไปกินก่อน ได้ ตาโปะก็กำลังหม่ำๆอยู่เหมือนกันนะครับผม น้องนัท
เอ็นดูน้องนะ
อัน โอ้ยขอบคุณครับมาถึงในไลฟ์ต่อหรือว่า โอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนเลย
ทำไมกล้องเปียโนสวยจังอะ
นี่ฝากติดตามไปนานๆเลยครับ
15เหมือนกัน เปียโนขิงโทรศัพท์อะขิงรุ่นโทรศัพท์เหมือนกัน
<laughs> วันนี้พกเครื่องประดับวันนี้ไม่พก วันนี้ไม่มีงานไงเลยไม่พกพกเฉพาะวันนี้มีงาน
บอกว่าให้อุดหนุนน้ำหอมหน่อย แม่นีอย่าลืมอุดหนุนน้ำหอมกันนะคะโอ้ กี่โมงแล้วอ่ะ
ติดต่อแม็กซิมครับ
รอกินมันบดอย่างเดียวเลย โทรศัพท์พี่ตรงพังค่ะเลยยังไม่ได้ลงโปรโมท seasonal เลย วันนี้เขาสอนมารยาทบนโต๊ะอาหารนะคะแต่ว่า
ตอนนี้เราดูไม่มีมารยาทเลยอะ
ไม่มีเลยอ่ะ
จริง
เสียงดังมาก ถ้าแพนกล้องให้ทุกคนเห็นนะอันนี้ริมนะคะเสียง แล้วก็ทุกคนดูโต๊ะ
ใหญ่มากเฮ้ยพี่หมอ
1,400แล้ว
1,600อ่ะ
หืม แบบคนดูเยอะมาก
ทำไมคนดูเยอะจัง
คนดูเยอะมาก
เป็นเซเลบค่ะ
ไม่ครับอันนี้แบบสมัครใจทุกคนเลยใช่ไหมครับ ทั้งแบบ 1,400 คนสมัครใจมาดูเพื่อนผมทุกคน
ใส่ไหมใส่ไหมใส่ไหม
เซเลบเซเลบได้
ใช่เป็นเซเลบไง
อุ้ยนี่กันตั้ง140แน่
นะคุณนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยครับ สวัสดีครับ ผมท่านสาม
1,500แล้ว เสร็จเลย หยอกเล่นทุกคน
พรุ่งนี้ได้ดูวอลเก็บไข่ใช่ทุกคนฝากดูติดตามด้วยนะ
นี่ พาสต้าทรัฟเฟิล
เพราะว่า
ไลฟ์ทั้งห้องไหมเนี่ย
เรามี EP 1แล้วก็ต้องมี
มีสิทธิ์ไลฟ์
EP 2นะครับผม
ไลฟ์ทั้งห้อง
PK กันอีกแล้ว
จิ๋วพูดไม่ทันเพื่อน
โอ๊ย ไม่เอา
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
PK
แต่หน้าจิ๋วจะเป็นอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าวันนี้เชฟน่ารักมากนะคะ
ใช่ใช่
ทำทีละอัน
น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ แต่ว่า เป็น fine dining ทุกคนจะได้แบบ
แซบบ่อแซบ
น้อยๆ อ่ะ
Hi from Mexico Hello
ทานเยอะๆหม่ำหม่ำ
อร่อยครับ
อยู่ด้วยกันหรือนี่อ้าวไม่รู้เหรอคะ
ทำไม
มีคนบอกว่าอยู่ด้วยกันเหรอ
ทุกวันเลยช่วงนี้เหงา
เหมือนกัน shake hand ความเหงา
เหงาช่วงนี้
นี่มันน่ารักมากเลยเห็นมือกันคนละข้างอ่ะแบบนี่คือมือไอใช่ป่ะแล้วอยู่ในไลฟ์อยู่ก็คือแบบมือ
มีหม้อใหญ่
มาแล้วค่ะ
ไปหาไอ้ที่มันอันใหญ่
ไม่ใช่เชฟหมู
เชฟหมู
อ๋อเชฟหมู
อุ้ยใช่เชฟหมู
อ๋อใช่ใช่ใช่ไม่รู้อ๋อ
ใช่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 
ใช่เชฟหมูใครรู้อ่ะ
Table X
อ๋อใช่เชฟหมู
เชฟหมูค่ะ
เชฟหมูน่ารักมาก
อ่ะ
จริงทุกคน
แต่ นัดมีคนถามใช้ลิปเบอร์อะไร
ฟิลเตอร์ TikTok ครับ
เตอร์
อันนี้ดาว
อืม <laughs> เขินครับ
วิถี TikToker
ทุกคนพี่พิมพ์น่ารักมาก นี่อุ๊ย
คนเยอะมาก
ยิ่งขยับตัวยิ่ง
คนเยอะมากด้วย
ไลฟ์อยู่ค่ะ นัดเอียงโทรศัพท์นิดนึง
เหมือนใช้แบบฟิล์มกัน
ครับ
อ๋อใช้ฟิล์มกันแบบ
อ๋อมัน
ปะ
ใช้เปลือก
ใช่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 มันแบบว่ากัน
เออเลยมองไม่ค่อยเห็น
อ๋อแต่
สวัสดีค่ะพี่นก
ใช่
อะไรเขา
เมื่อเช้าพี่นกเห็นหนูแบบสภาพแบบ
กินให้อร่อยหมดแล้วครับกินหมดแล้ว
อันนี้ทำไมอ่ะ
ไม่ได้แต่งหน้า อยู่แอร์พอร์ตใช่ปะ ใช่ มีคนบอกว่าเจอ
หรอ
อายมากใส่กางเกงขาสั้นอยู่บ้านอะ
ไม่แต่ว่าอี
นั่งเฝ้าเด็กเล็กมัมมัม
ไฟโฟนเนี่ยไอคิดว่ามีหลายคนที่ติดตามดูไลฟ์นะ
ทุกคนแล้วถ้าเกิดแบบว่าคือเขาว่ามีเสิร์ฟไวน์ทุกคนเฉยใช่ไหมครับแล้วอย่างงี้ถ้าผมจิบไวน์มันผิดไหมมันจะผิดใช่ไหมอะทุกคน
อยากคุยกับของนัทบ้างอ่ะ
<laughs> เพราะว่าเขาเสิร์ฟให้ทุกคนเลยอะครับมันเป็นแบบที่เรียนวันเนี้ย
นัทไม่สนใจ
มามีจะดุไหมเนี่ย
ไม่สนใจเลย
ว่าเอาเรียกนะเหรอ
เพื่อนเนี่ย อืม
ไม่ก็แบบให้เปียโนคุยกับแฟนๆที่น่ารักทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
เออเออ
คุยคุยดีกว่า
ไม่ดุ
แข่งกันสามคน แข่งกันสามคนอยู่
วิธีการ
วิธี <laughs> วิธี
มาดินเนอร์แบบค่ะมาดินเนอร์แบบไลฟ์
หนึ่ง ไอ้ ดินเนอร์แบบไลฟ์หน่อย
ขอบคุณค่ะแม่ดี
จิบนะ นะ
คนดูไม่ลง
ไม่ผิดครับจิบเลยจริงเหรอเดี๋ยว
เออ1,500
น่าจะโดน TikTok แบนปะเนี่ยทุกคน อืม
โอ้นี่เหรอ7,000 8,000
9,900
อย่างเรามีที่
ช่วงนั้น ตาม feel ค่ะ ตัวอันนี้ก็ตกลงแล้วแบบ1,000 2,000
แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ว่าเราคุยเรื่องอะไรพี่อยากเผือก
อืม
มองไม่เห็นใช่ค่ะ
ครับพี่อ๋อ ไง อันนี้พี่อ้ำให้พี่อ้ำทักทายแบบแฟนๆแต่พี่อ้ำเห็นไหมเห็นปะถ้ามองมุมเนี้ย
อุ้ย เหมือนอารมณ์แบบมาคุมเด็กๆอะ
<laughs> นี่พี่อ้ำอยู่ทีมเดียวกับนั้นเลยแบบว่าเป็นแบบสีเดียวกันอันนี้อยู่สีอะไรกันจำได้ปะ
ไอไม่รู้อ่ะไอไม่ค่อยมา ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองใช่ซารี่สีอะไรจำได้ปะทีมไหนจำได้ปะ
สีอะไรอะ
มันจะมีสีแดงน้ำเงินเหลืองเขียวอะ
แล้วอยู่สีอะไร
ไอสีแดง
นี่สีเดียวกับเปียโน
หรอ
อ๋อ
ใช่ชื่อเปียโนเคยเห็นแล้ว
นี่อะไรอ่ะ เขาไม่ได้สลับ
ไม่เหลืองก็เขียวปะ
นี่เหลืองนี่เหลือง
เออฮันเหลืองโอเค
ทำอะไรอ่ะ
yellow
เป็นแบบกลุ่มไว้สำหรับแบบทำกิจกรรม
ไอว่าเขาแยกไอกับยูป่ะ
ยับ
ใช่เขาแยกเราหมดเลย
หนูมายังไงลูกขับรถมา ใช่ครับ ขับรถมาครับ แต่ว่าอันนี้แบบ เหมือนปริมาณเขาแบบนิดนิดหน่อยนิดเดียว
แล้วแต่ว่าคนดูเยอะขึ้นกับว่า topic ที่เราคุยคือเรื่องอะไร
เออใช่
เราแบบพี่ตรงเนี้ยคนก็จะดูเยอะขึ้นแหละ
อ่าใช่ใช่ ขอบคุณค่ะทุก
แต่ผมก็
อันนี้รอเมนูอีกอันนึง
อาจจะไม่ได้จิบ ดีกว่าครับเพราะว่า
ไม่รู้มีกี่อัน กี่เมนูโอ้พี่คนอื่นได้ละ
ก็
เราผ่านไปสามอันนี้ที่สี่
โอเค อูนิน่ากินมากอันต่อไป
เราต้องแบบเชียร์กันปะ
ใช่ครับ
เชส
ทุกคนฝากถ่ายแคปเราหน่อยนะคะเพราะว่าปกติเราจะถ่ายรูปกัน
คือพี่ทาท่า คือ
แล้วทุกคนทำอะไรกันอยู่
นาต้องพูดภาษาอังกฤษกับเขา
อืม yes
เรียนเดบิวต์มา
ไม่คุยคุย I ก็คุยอังกฤษเหมือนกัน I คุย inter fan ไง I love you นะ love you too.
อุ้ยจะมาแล้วจะมาแล้วทุกคน
ทุกคนดูจะให้ดูว่า
Hi hello from Philippines Mabuhay hello po
แบบ ทีละ คน
ครับ
เชฟหมูนะคะ
นี่เชฟหมูนะคะ
เออเดี๋ยวเราให้ดู ครับ
อ๋อ
โอ
ค่ะ
้
โอ้ยดูอุนี่
โอ้
ขอบคุณค่ะทุกคน
ดูแบบบ้าโซเชียลมีเดียมาก
<laughs>
ดูแบบบ้าสุด
เดี๋ยวถ้าเหลือเดี๋ยวให้กินเปล่าๆเล่น
ๆบ้าโซเชียลมีเดีย
โอ้
นี่นะครับนี่คือ Table X นะครับ
ใช่ครับไม่ดื่มไม่ดื่มครับทุกคน
Table X นะคะทุกคน
โอ้
มาเราก็อย่างนี้แต่อันนี้ถ้าในเมนูปกติมันจะไม่มีแล้วแต่ว่าถ้ามันเราสั่งมาเราก็จะเป็น add-on
ร้านแถวเอกมัย
ถ้าถามว่ากินอูนิเบอร์ประมูลแล้วคุณจ่ายเพิ่มแค่1,000 เดียวเนี่ย
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่คุ้ม
โอ้
อร่อยมากเลย
ทุกคน
ต้องเชฟ
ยังไม่ได้
ได้
โอ้เช็คเช็คเช็ค
เอามาทีนี้เอามือมาเพิ่ม
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ไม่กล้าเลียเลยอ่ะ
ว้าวว้าว
มาพวกไลท์ใช่ไหมมานี่
<laughs>
มานี่มานี่อ่อนใช่ไหมอ่อนแอนะ
โอ้ยทุกคนขอบคุณเชฟหมูมากๆเลยครับนี่ โอ
ต้องกินให้รู้แบบว่าเป็นเพลงมันด้วยมา
้
สิทธิพิเศษนี่คุณได้แน่ เดี๋ยวเช็ดเอานะคะ
นี่
โอ้ ย
Table X นะครับเชฟหมูโอ้โหทุกคน
ทุกคนดู เราไม่เชียร์กันเลยอ่ะ
มีความสุขมากตอนนี้
ความสุขนะคะ
เขาทำอะไรอ่ะ
ไปเลย
เราต้องงับไปเลย
privilege สุดๆโอเคหนึ่ง
เอามา เติมไป
ไม่ข่าวด้วย
อืม
เอาเปล่า
อืม
อร่อยมาก
อยากเรียนอีกรอบแล้ว
อันนี้คือคำเดียวนะ
รสชาติแห่งท้องทะเล
Cheers
มี
เชียร์ด้วยเชียร์
ปังมาก
ไม่เหลือ
คำเดียวแล้วเหรอ
เอาไปหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วลืมข้างใน
อืม
อร่อยมากขอมาคนดูเนี่ย แค่ cheers
เอา อร่อยมาก
หมด แล้ว
so good ไม่คาวเลย
ไป
ขอเรียกอีกรอบได้ไหม
มา ตายหาลืมข้างในไอ้พวกนี้
อร่อยมาก
ไม่อยากนั่งที่อื่นนอกจากเคาน์เตอร์ก็อย่างนี้
อร่อย อร่อยค่ะ เพื่อนคนข้างๆใช่แฟน
เอาเลือกมาเลือกไปสี่คนใครเอาจะได้ครบ เอา ไหนอีกแล้วเนี่ย หมดแล้ว
อร่อย
ครับ
ขอบคุณค่ะเชฟ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ limited พอดีหมดที่นี่หมดไป2กล่องนะเมื่อวานมาอีกกล่องมาฮิกาชิ ได้ฮิกาชิได้ฮาดาเตะ
อืม
ไม่คาวเลย
อะไรครับ
หวาน
ถ้าดื่มแล้วหลังให้ดื่มดี
อร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลยครับ
แรงแบบนี้อย่าไปกิน
Table S เอกมัยแมว
แดงจะกินอะไรบอก มีเพียบ
เลียเป็นลูก้าเลย
ไม่ต้องถึงห้าง
ลูก้าคืออะไร
แมวไง
อ๋อ แมว
มันมีเบอร์กันดี้ที่แบบ
ชอบโกโก้
นี่บ้านผม
ชอบโกโก้มากชอบมาก
แต่ว่าอยู่บ้านผมเนี่ยเดินไปพันขวด
อันนี้มันของมาในคอร์สอะค่ะหนูมาเรียนแบบมาอบรมเลยไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่
เลยไปรอบเดียวฮะ เลยไอ้ โฮเมกไป
ไม่รู้เลย
ไปจองโต๊ะก็บอกยกหูให้
มีเมนูที่อยาก eat ไหมก็ถ้ามีอะไรให้ eat ก็พร้อมที่จะ eat ทุกอย่าง
ต่อเลยพูดเลย
เชฟหมูคือที่สุด
เหนื่อยมากวันนี้จริงเหรอ
เชฟหมู
ก็ถือว่าแบบ
เอาอัดโฟมเนี่ย
เตรียมตัวในการแบบว่าอันนี้แบบยังไม่ได้มีการเวิร์กช็อปเป็นน้องเหนือนะทุกคนแต่ว่า
ที่ทานมาชอบอูนิอันนี้ที่สุดแต่จานที่
เดี๋ยวก็จะมีเวิร์กช็อปนะครับผมในอนาคต
มันเหลือแบบ main course ที่เป็นแบบ
มี main course อีกอันนี้ไม่ใช่ main course นะ
อร่อยมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตื่นเต้นมากใช่ไหมทุกคนตื่นเต้นมากเลยเนาะแบบอยากแบบถ่ายแล้วเหมือนกันครับอยากแบบเปิดกล้องแล้ว ไอเนี่ยคือ inner
เพราะว่าที่เจอวันนี้ทุกคนแบบเห็นแล้วรู้สึกว่าแบบ
เหนือไม่น่าเป็นสิวเลยเหนือเป็นสิวตรง
คนละลุคเลยเพราะว่าสตูดิโออะ แบบ
แบบ
TikTok หรือว่า
ริมฝีปากอะทุกคน
แต่
ถ่ายเมื่อวานสนุกมากดีใจที่ทุกคน enjoy นะครับผม
นัดดู enjoy กับการไลฟ์มาก
ไอ้เดี๋ยว
ได้คุยกับแฟนๆเนี่ย
เฮ้ยแต่นัดไลฟ์บ่อยอยู่นะ
ไอ้
นัดเคย PK ปะ
PK ไม่เคยไม่
โอเคไหม
ฟัวกราเชฟหมูคือ number one
ไอ้นี่ ฟัวกราใช่เพราะเมื่อกี้เชฟหมูเขาบอกอยู่ว่าเขาแบบว่าแบบดังเรื่องฟัวกรามากๆแบบ
เออใช่ พี่เบน
เหมือนทำให้เขาแบบร้านเขาแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
พี่เขาดูดีเออ
จริง
แต่หนูว่าไม่ทันฟัวกรา
อืม How sweet you are.
หนู ไม่ได้ทานฟัวกรา
Oh, so lovely, so sweet. อ่านบทแล้วเป็นไงบ้างครับก็จึ้งปัง <laughs> คือเอาจริงๆอ่ะนั้นรู้สึกว่าบทอ่ะมันเป็น คือพล็อตอ่ะตัวพล็อตอะครับเป็นพล็อตที่
สวัสดีค่ะ คุณสุราชัย
เอาจริงๆนัทก็อยากนัทอะเคยอยากเล่นพล็อตแนวเนี้ยมา นานแล้วแหละอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้มาเล่นพล็อตแบบนี้กับพล็อตแนวนี้กับ
สวัสดีค่ะพี่ดาวูด
เรื่องนี้กับ character นี้อะไรเงี้ยครับ
โพสต์ที่เป็นวิดีโออยู่ตรงนั้นชาเขียวใช้กล้อง iPhone
ใช่แต่ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมก็
จริงๆถ้า
แบบ
วิดีโอ YouTube แบบไม่ชัดจะเป็นกล้อง
ภายในไตรมาสแรกปีหน้าได้ดูแน่นอนครับ
เฟกเอ้ยดิจิทัลนะคะไม่ใช่กล้อง
มันแฟนตาซีไหมคะอันนี้อยากให้รอติดตามนะครับ
ชุดสวยจังครับ
แต่ว่าถ้าตั้งแต่วัยแบบซีซั่นแรกทุกคนก็จะเห็นความแฟนตาซีนะครับที่แบบ
แล้ววันอื่นไม่น่ารักวันที่บอกว่าวันนี้น่ารักจังแสดงว่า
อย่างวัน Thursday ก็มีผีใช่ไหมแต่ว่า Saturday
เออขอแบบ วันอื่นไหม
Thursday มีผีแล้วก็โห Friday ก็แบบ
เหมือนพี่น้องกัน
คือมี คือสัตว์แบบว่าก็คือมีความแบบว่าสุดๆนะฮะ อยากไปบวงสรวงนะครับ จำได้นะครับใครเม้น เดี๋ยวเจอกันวันบวงสรวงเลยนะครับ comedy ใช่ก็จะเป็นเรื่องที่แบบ
สวยเหมือนกัน
ให้ทุกคนไม่เครียดเนาะแบบว่าดูแล้วก็ enjoy
วาบชุดไหมครับ
ขำ
วางชุดเปิดวาร์ปอ่ะ
อุ้ยพี่จะซื้อให้ตัวเองใส่เหรอคะ
ๆอืม
อันนี้ ฮามา afternoon ค่ะ อยู่ในออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่เป็นโนสปิริตงานระวังไหมไม่ขอบคุณค่ะ
ใช่
อ่าใช่
เออว่ะหนูเคยไปเฝ้าเปียโน
กดบัตรดิบ
ซ้อมลีกนะ
ตอนเด็ก อ่าปีหนึ่ง
วิ่งนะ วิ่งรอบสนามนะ
อืม
เออ
กับกาบ
อ๋อ
comedy กี่เปอร์จิ๋ว ผมว่า ผมว่าคือดูแล้วไม่เครียดครับแต่ว่ามันก็จะไม่ได้แบบหมายถึงว่ามันก็ไม่ได้ comedy เกินไปจนที่แบบ มันแบบคือผมว่ามันก็มีแก่นมีสาระในตัวของเรื่องอยู่ด้วยครับคิดว่าทุกคนต้องติดตามแล้วน่าจะชอบ
วันนี้ขับรถมาเองด้วยค่ะ
ทุกคนตอนนี้เรามีเมนูใหม่ สุด น่ากินมาก
ด้วยก็เลย แบบแคส อยากถ่ายรูปอ่ะ คนเราหนูแป๊บนึงนะ
อืม น่ากินมาก ก็เดี๋ยวอีก
ความควัน
อืม กลับมาแล้วใช่ไหม
ถอยแล้วนี่ดิไม่วันนี้มียามช่วยก็เลย เดินหน้าอย่างเดียววันนี้
กลับมาไหมฮะอันนี้ผมกลับมาไหม
ถอย
ผมกลับมายังทุกคนมาแล้วโอเค
ไม่ได้มา ให้คะแนนขับรถกี่คะแนน 8.5
อ่ะอุ้ยอย่างดีนึกว่าจะให้แบบสองอะไรเงี้ย
โอ้โห มา
ขอบคุณค่ะจะทานเยอะๆเดี๋ยวนี้ก็ทานเยอะแล้วแต่มันป่วยอ่ะ
สนิทกัน
8.5 เต็ม 100
มา ไม่ต้องอุ้ยกล้องเอาจานตัวเองมา
เล่นมาก
ของเราแผ่นแค่นี้เองนะครับ
หมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันเสียชื่อเจ้าพ่อทัฟเฟิล
เออหนูหมดแล้วค่ะ
กินเล่นดิ
โอ้
ทำไมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมอ่ะ
แชมพูให้กินฟรีด้วย
กินเล่นกินเล่น
ค่ะ
แล้วใส่กันอย่างนี้กินเล่น
โอ้ขอบคุณครับ
ทรัฟเฟิล
อย่าไปสั่งร้านอื่นเดี๋ยวนี้มึงเป็นลมต้องบอกก่อน
นี่ครับเป็นแบบของขวัญจากเชฟหมู
ค่ะ
ไข่ทรัฟเฟิล
แบบอร่อยมากอ่ะอธิบายไม่ถูกอ่ะมันคือคำว่าอร่อยอ่ะ
สไลด์ โอ้ เอาจริงป่ะไม่เคยกินใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยครับ ครั้งแรกเลย อืม
ไม่ได้รอแป๊บ เดี๋ยวเราเติมเอง
ขอบคุณค่ะพี่โจโจ้
เอาลูกแพรมา จำไม่ได้
อืม นี่คือรสชาติของเห็ดทรัฟเฟิล
ทุกคนแบบไลฟ์แล้วก็คุยกับคนไลฟ์หนูก็คุยกับคนไลฟ์นัทก็คุยกับคนไลฟ์ คุยกันเลยไม่คุยกันเองเลย แต่อ่านคอมเมนต์ของพี่โนเหมือนกัน อ่านไม่ทัน
เติม
หันกล้องรอบๆณฐสิทธิ์คุยกับแฟนคลับตัวเอง แล้วก็สาลี
อืม
หนูอิ่มจริงๆเริ่มอิ่มแล้วเยอะหลายคนมาก
เดี๋ยวเก็บถ้วยหมดแล้วนี่
Love love
ถ้วยมาใหม่ ไปหยิบถ้วยมาใหม่
คนเยอะมากค่ะ ไม่ได้รู้จักทุกคน ใช่รู้จักบางคนอ่ะ
น้องอาขอเติมเร็ว <laughs> ใช่ไหมเขาถามใครเติมบ้าง น่ากินอยู่เลย อร่อยมากๆแบบอร่อยมาก
ไวน์แดง ปุ๊บเนี่ยให้ทานไวน์แดง
พี่โจ
แซ่บเหมือนต้มแซ่บไหมผมว่าเป็นแบบ ต้มแซ่บเป็นแบบ <laughs> ต้มแซ่บเหรอ ต้มแซ่บได้ไงอะทุกคน เป็นแบบต้มข่ายังพอได้นะว่าแต่ต้มแซ่บนี่
แซ่บ
เดี๋ยวมัน จะแซ่บเกิน
แซ่บอีหลี
จริงเหรอ
แซ่บอีหลี
ถูกปะ
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
อันนี้คือแบบซุปทรัฟเฟิลค่ะ เราชอบแบบมันๆนัวๆไม่เผ็ด ไม่แซ่บเอ๊ะแซ่บคืออร่อยหรือว่าแซ่บเผ็ด แซ่บคืออร่อยหรือเผ็ดอ่ะ
แซ่บคืออร่อย
อ๋อ
น้ำม่วนแปลว่าอะไร
นี่ขอคำหนึ่ง
ม่วนจอยแบบม่วนจอย
คำสุดอ่ะ
ม่วนจอยเลย
อ่า
ของพี่ผู้ชาย TikTok ชื่ออะไรคะ ของพี่ผู้ชาย
โอ้ย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอ้ยณฐสิทธิ์ครับ
ณจุดณฐสิทธิ์
IG อันนั้น IG ผมเออ IG นะจุดณฐสิทธิ์
อ๋อจะออก I love TikTok
เอาจอเอาจอเอาจอ I love TikTok I love TikTok
จะโดนแบน
เออเอาจอเอาจอ
I love TikTok เหรอ I love TikTok I love TikTok
สุดๆอะโคตร
โอ้ I love TikTok โอเค NATASITT
แล้ว TikTok ชื่ออะไร
ณัฐสิทธิ์ NATASIT สองตัวครับ
เอ อ
ใช่ love TikTok มาก
คนตามเป็นล้านนะคะ
โอ้ย
คนตามเป็นล้านเลยนะคะ
แบบนี้
อันนี้กี่แสนแล้วคะ
นี้แสนล้าน
โอ้ I wish
เออ
I จริงแค่แสนเดียว
ไม่ถึง TikTok อะ
เอารอ 200,000
ถ้าแสนล้านไม่อยู่ตรงนี้แล้ว
เราอยู่ตรง
ไปเที่ยวอวกาศแล้ว เออ
เราอยู่ตรงนี้แล้ว
อะไรครับ น่ารักจัง
ณฐสิทธิ์
ณฐสิทธิ์ค่ะ
อ๋อขอบคุณครับนัดครับ
หน้าเหมือนคนที่ชื่อว่านุนิวไหมคะ
นิว
เออพี่นิว
นิวเพื่อนนัดเพื่อนเพื่อนในค่ายเพื่อนสนิทอะเลยในค่าย
ค่ายเดียวกันกัน
พี่ตรงไม่มาค่ะ
กันมาเอาสวัสดีครับพี่การน้องจะไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคน
อันนี้เพิ่งแบบจานที่เท่าไหร่ไม่รู้
เพราะว่าเรา รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ขายตัวเองเยอะๆเลยลูก <laughs> ตบคนเข้าด้อมเหรอลูกอ่ะใช่เพื่อนเพื่อนผมเขาฮอตครับแบบคนดูเป็นพันเลยแล้วแบบเขาถามถึงนัทก็เลยแบบว่าก็เลยมามีบอกให้ขายตัวเองไปเลยลูก
อ๋อ
ใช่ ใช่ก็แบบว่าแฟนๆเพื่อนผมน่ารัก เดี๋ยวไปแล้วนะครับทุกคน พี่กันเอ้าขายชา เปิดร้านแม่นไม่พอเปิดร้านชาอีก โอ้โหขยันมากนะฮะ ก็ไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมาคุยเล่นด้วยใหม่นะครับก็ เจอกันนะกลับบ้านกันดีๆนะครับก็อย่าลืมหาอะไรมาหม่ำด้วยนะ
เฮฮาปาร์ตี้มาก
แบบว่าห้ามดูนัดมาหม่ำแล้วอิ่มทิพย์นะทุกคนหาอะไรมาหม่ำด้วยนะครับ ก็เจอกันนะครับ